อยากทราบเหรียญที่อยู่ในมือพระอาจารย์ฮะ
เหรียญเฮียงบูซัวเหรียญเฮียงบูซัวพิมพ์กรรมการ
นี่เขาเรียกเหรียญอะไรนะครับ ตั่วเหล่าเอี้ยเฮียงบูซัว
พิมพ์กรรมการข้างหลังเป็นชินราช
อยากทราบจำนวนการสร้างเยอะไหมครับพระอาจารย์ครับ
ก็พอพระกรรมการน้อยฮะ จำไม่ได้มันนานเกิน
มันมีมันมีธรรมามีอะไรบ้างครับพระอาจารย์
มีเหรียญใหญ่เหรียญเล็กรอยองค์เล็กรอยองค์ใหญ่รอยองค์เล็ก เนื้อเงินทองนวะ ทองแดง
ปลุกเสกที่วัดสุทัศน์
เด็กที่ครั้งแรกไปที่เอ่อไปลงแผ่นที่ เอ่อ เอ่อ เชียงบูซัว
อ่าฮะ
หลวงพ่อสมเด็จที่สวนเถาแล้วก็แล้วก็มาที่วัดโพเลงกอที่จะสร้าง
ที่ที่สัวเถา วัดโพเล่งกอแล้วมาวัดสุทัศน์ใช่ไหมครับ
แล้วก็มาวัดสุทัศน์
แล้วก็อันนี้ไปออกที่เมืองจีนหรือที่เมืองไทยฮะ
ออกที่เมืองจีนตอนนี้ออกที่เมืองจีนซะส่วนมากเมืองไทยไม่มีมีน้อยมาก
ครับมีน้อย
ฮะ
แล้วพูดพูดถึงพลังเทวคุณเป็นยังไงครับด้านไหนครับพระอาจารย์
ก็ครบฮะครบทุกทาง
ครบทุกทาง
มีเมตตามีคงกระพันครบ
ครบเลยนะฮะเพราะมีพระไทยพระจีนร่วมด้วย
ใช่ ใช่แล้วครูบาอาจารย์สมัยนั้นก็หมดแล้ว
เมื่อปีสามแปดก็ตอนนี้เหลือพระอาจารย์องค์เดียวเหรอครับ
เหลืออาจารย์อิฐอาตมาเหลือยังไม่กี่องค์ฮะ
ครับ ครับ
เหลือสองสามองค์นั้นไม่เยอะหรอก
ครับ
ก็มีหลวงพ่ออวยพรองค์นึง
โอ้โหหลวงพ่อพรท่านก็อายุเยอะแล้วครับ
นะก็เยอะแล้วจะแปดสิบแล้ว
ครับ ครับ โอเคครับ